เก่งภาษาอังกฤษเป็นไปได้ ภาษาอังกฤษฝึกได้ ใครๆ ก็สามารถฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งได้ I can speak English podcast. สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can Speak English Podcast นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 2 แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เอาไปฝึกกันคราวที่แล้วนะครับ ทักทายเช้า <laughs> บ่ายเย็นนะฮะ น่าจะพอได้ผลอยู่นะ แล้วก็ถาม how are you ออกบอก I'm fine, I'm okay, I'm well, I'm good, I'm great นะครับ ได้แล้วทีนี้ EP นี้จะพูดเรื่องของการกล่าวลานะครับ เวลาเราธุระกับเพื่อนเสร็จแล้วเราก็ต้องการแยกย้ายเนี่ยมีวิธีบอกการกล่าวลาเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถพูดได้ว่า bye bye ก็ได้ครับ bye ก็ได้หรือ see you see ya ได้หมดนะฮะผมเพิ่มให้อีกส่วนหนึ่งก็คือคำว่า see you again see you later see you around เดี๋ยวอธิบาย 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ see you again ก็คือเจอกันอีกนะ มักจะเป็นกรณีที่เราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเมื่อไหร่ไม่รู้จะไม่เมื่อไหร่จะเจอกันอีกก็ยังไม่รู้นะฮะ see you again นะครับ see you later ก็คือเป็นกลุ่มคนที่เราเจอกันบ่อยๆ เพื่อนร่วมงานเพื่อนที่โรงเรียน คนในครอบครัวหรือคนที่อยู่ละแวกเดียวกันนะฮะ เจอกันบ่อยๆ อันนี้จะใช้คำว่า see you later นะครับ ส่วน see you around ก็เดี๋ยวเจอกันนะ เจอกันแถวๆนี้ก็แปลว่าอย่างนั้นก็ได้ แต่ก็แปลว่าเดี๋ยวเจอกันอีกอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเวลาเราจะจากเราสามารถใช้คำว่า good luck ก็ได้นะครับ ขอให้โชคดีอย่างเงี้ยนะครับคำว่า good luck ก็ขอให้โชคดี แล้วก็มีคำว่า have a nice day ก็คือขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มักจะคุยกันตอนช่วงเช้าๆของวันนะแล้วแบบแยกย้ายกันต่างคนต่างไปทำหน้าที่ก็อาจจะบอกว่า have a nice day ก็ได้ จริงๆ เจอกันไม่จำเป็นต้องใช้คำนี้เฉพาะตอนเช้านะฮะ ช่วงไหนๆของวันก็ได้ แต่ว่าไม่น่าจะเป็นแบบกลางคืนเนาะ have a nice day คือมืดแล้วนะครับ มันก็อาจจะงงๆหน่อย เดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงครับ เราสามารถใช้คำว่า bye ลองดูนะออกเสียง 3 ครั้งครับ bye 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 ต่อครับอีกตัวหนึ่ง3ครั้งครับ bye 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 เป็นคำที่ง่ายมากแล้วต้องมานั่งบอกเหรออาจารย์มาตูก็ทวนไงทวนไงนะแต่เป็น see you again นะครับ see you again see you again see you again คำต่อไป see you later นะครับ see you later see you later see you later แล้วก็ see you around นะครับ see you around see you around see you around ต่อด้วยคำว่า good luck ครับผม good luck good luck good luck แล้วก็ปิดด้วยคำว่า have a nice day นะ have a nice day Have a nice day. Have a nice day. นี่ก็เป็นคำศัพท์ที่นำมาฝากใน EP ที่ 2สำหรับการฝึกการกล่าวลานะครับ ก็สามารถไปบอกลาใครๆที่เรารู้จักได้เลย เวลาเราต้องแยกกันเลิกเรียนแล้วเลิกงานแล้ว คุยกันเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วทำธุระเสร็จแล้ว หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถใช้คำนี้ในการที่จะกล่าวลากันได้ เอาไปฝึกเอาไปใช้สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆ แล้วก็จำเป็นมาก ต้องฝึกด้วยต้องใช้จริง ๆ นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราฝึกแล้วก็เก่งภาษาอังกฤษขึ้น แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ แล้วเจอกันครับ I can speak English podcast สวัสดีครับ เก่งภาษาอังกฤษเป็นไปได้ ภาษาอังกฤษฝึกได้ ใครๆ ก็สามารถฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งได้ I can speak English podcast.